ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 29 สิงหาคม 2568 blank gun กระบอกนี้น้องชายขับรถน้ำมันนะครับ อยู่แถวเมืองปทุมธานีเป็นคนสั่งซื้อนะครับ น้องก็ดูคลิป short ผมทุกวันนะครับ ชอบนะครับ วันนี้ก็ร้อยเก็บเงินแอบเก็บเงินจิกจิกเงินมา <laughs> จนครบเลยครับครบพอสั่งซื้อปืนได้ก็ทักมาสั่งเมื่อวานนะครับ ก็จัดการให้ครับ ตัวนี้เป็นงานของบาเรด้าS56 นะครับ นี่นะ ฝั่งนี้ยิงเลเซอร์ร่องลึกนะครับ CZ 75 Compact ราคาณปัจจุบันล่าสุด 9,500 บาท แถมกระสุน 10 นัดครับผม นี่เนาะสินค้าก็เหลือไม่มากแล้วล่ะนะฮะ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธครับ นี่คือกระสุนเขาเวลายิงมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง สั่งก็ส่งครับทดสอบไก double ไกซิงเกิลระบบ safe ไกวืดนะครับ ถ้าเข้า safe เนาะปลด safe เหนี่ยวไก ยิง test 2นัดด้วยกระสุนปลอกทองครับผม โอเค ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับ เหลือไม่กี่กระบอกแล้วล่ะรุ่นนี้ รุ่นอื่นๆก็มีไลน์ ID ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ